สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มสวนยางนะครับ เช้านี้วันที่ 16 ตุลาคมนะครับ เวลา 8:30 นนะครับ 16 ตุลาคม 64 นะครับ ฝนตก ตั้งแต่เช้ามืดนะครับ จะหยุดเมื่อกี้นี้นะครับ แต่เดี๋ยวสักพักก็คงจะตกอีกนะครับ หนุ่มสวนยางจะพามาดูผลผลิตยางพารานะครับ ที่เจาะทิ้งไว้เมื่อวานเย็นนะครับ คาดการณ์ไปแล้วว่าฝนอาจจะลงก็เลย นำหมวกที่ทำไว้นะครับ เข้ามาใส่ต้นยาง เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะเหลือ น้ำยางให้เราสักกี่ต้นนะครับไปดูหมวกมี2แบบนะครับ ที่หนุ่มสวนยางทำมีแบบที่เป็นพลาสติก ใสนะครับ แล้วรัดด้วยเชือกฟางนะครับ อีกแบบหนึ่งก็เป็นแกลลอนน้ำมันผ่าครึ่งนะครับ แล้วก็รัดด้วยลวด ก็ทั้งสองแบบมีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันนะครับ แต่ก็ใช้ดีทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าผลผลิตเป็นยังไงบ้าง นะครับ ก็ ลงหนักเลยนะครับเมื่อเช้า แต่ก็ยังถือว่า ยังพอได้ผลผลิตอยู่นะครับ ยังพอได้น้ำยางอยู่นะครับ น้ำฝนนะครับ ไม่ได้ลงปนลงไปในถ้วยยางนะครับต้นนี้ออกดีมากนะครับเนี่ย เดี๋ยวต้องมารีบ มา พลิกถ้วยขึ้นนะครับ โดยรวมก็ไม่เสียหายนะครับ ยังคงได้น้ำยางอยู่ ถึงแม้ว่าฝนจะตกนะครับ แล้วก็ยังได้น้ำยางอยู่ ระบบเจาะร่วมกับการใช้ หมวกนะครับ ทำให้ เราสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ แม้ว่าจะมีอุปสรรคฝนฟ้าไม่เป็นใจนะครับ บางต้นก็เริ่มให้ผลผลิตลดลงนะครับ เนื่องจากว่า เจาะไว้ ติดตั้งตัวเจาะไว้หลายเดือนแล้วนะครับ อาจจะ เริ่มรั่วนะครับ นะ ดูสิ โอ้นี่ครับน้ำยาง อันนี้หนุ่มสวนยางเพิ่งเปลี่ยนจุดเจาะนะครับ เปลี่ยนจากตรงนี้นะครับ มันรั่วนะครับ หนุ่มสวนยางก็เปลี่ยนมาตรงนี้แล้วก็เจาะเข็มแรกเลยนะครับ ตรงนี้ เข็มแรกเลยครับถ้วย1 ลิตรนะครับ เกินครึ่งขึ้นมานะครับ นี่ถ้าเราไม่ใส่ร่มก็ ผลผลิตน่าจะเสียหายแล้วครับ เพราะว่า เช้านี้ในฝนลงมาอย่างหนักเลยครับ ต่อเนื่องกันหลายชั่วโมงเลยนะครับ ตั้งแต่เช้ามืดนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากการพาเดินสำรวจหนุ่มสวนยางก็จะ ทำการใส่น้ำกรดนะครับ เพื่อให้ ยางก้นถ้วยเนี่ยจับตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นหมวกแบบหนึ่งนะครับ นะครับ ลักษณะต้นนี่เปียกหมดเลยนะครับเนี่ย เนื่องจากฝนลงหนักเลยนะครับ พื้นชื้นเปียกหมดเลยนะครับ ซึ่งถ้าหากเราไม่มี หมวกกันอย่างนี้นะครับ น้ำฝนก็จะมาปนกับน้ำยางเรานะครับทำให้ยางเราเสียคุณภาพ หรือถ้าลงเยอะๆก็เสียหายไปเลยนะครับ ต้นนี้ จุดเจาะยังไม่รั่วนะครับ ก็จะเห็นว่าผลผลิตยังออกดีอยู่นะครับ หนุ่มสวนยางก็ยังไม่ย้ายนะครับ อุดด้วยซิลิโคนนะครับ ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ นี่น้ำยางก็ยังไม่หยุดไหลนะครับ ก็ยังเห็นน้ำยางไหลอยู่ โฟกัสไหมเอ่ย นะ หามุมก่อน การทำงานของหมวกนะครับ เม็ดฝนก็ตกใส่ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับ นี่ น้ำยางก็ยังไม่หยุดไหลครับยังไหลอยู่ นะครับ แต่ไหลช้าลงแล้วนะครับใกล้หยุดละ ต้นนี้ครับโอ้ต้นนี้เกือบเต็มนะครับ อันนี้ก็เข็มแรกเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ยังไม่หยุดไหลนะครับ อันนี้เจาะไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เมื่อตอนเย็น ตรงนี้น่าจะลงประมาณสักทุ่มหนึ่งนะครับ ตอนนี้ 8:30 แล้วนะครับ ยังไหลอยู่ นี่เดี๋ยวให้น้ำกรดเสร็จปุ๊บก็ต้องเปลี่ยนถ้วยนะครับ เพราะว่าคาดว่าน่าจะไหลต่อไปอีกนู่นแหละ คงจะเที่ยงหรือบ่ายนั่นแหละถึงจะหยุดนะครับ เนี่ยนะฮะ สังเกตดูตรงหมวกนะครับ เปียกหมดเลยนะครับ แต่ว่าในถ้วยยางก็ยังอยู่รอดปลอดภัยนะครับ ฝนก็น่าจะเดี๋ยวมาอีกนะครับ ดูแลดูทรงแล้วนะครับ ดูจากพยากรณ์อากาศวันนี้ เกิน 70% นะครับฝน ต้นนี้น่าจะรั่วนะครับ นี่ติดตั้งใหม่นะครับ แต่ว่าเปลือกมันแตก แต่ก็ยังให้ผลผลิตอยู่นะครับ แต่ดูแล้วน่าจะรั่ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนจุดเจาะนะครับ ข้อดีของการใช้ ระบบเจาะนะครับ ของเขาก็คือมันไม่มีลิ้นยางนะครับ มันไม่มีลิ้นที่รองรับน้ำยาง อย่างเราใช้อย่างแปลงนี้คือใช้ระบบกรีดใช่ไหมครับ ระบบกรีดเนี่ยเรากรีดปุ๊บแล้วเราต้องใช้ลิ้นตอกไว้ตรงนี้นะครับ ทีนี้เวลาฝนตกมาเนี่ยต้นมันจะเปียกใช่ไหมครับ น้ำฝนลงมากับต้นเนี่ย มันจะบ่าลงหน้ายางนะครับแล้วก็รวมตัวกันมาอยู่ที่ลิ้นยางแล้วก็ ไหลลงถ้วยแต่ทีนี้พอเป็นระบบเจาะ มันไม่มีลิ้นยางนะครับ ไม่มีจุดรวบรวมน้ำยางน้ำฝนนะครับ ให้รวมลงมาลงถ้วย ส่วนใหญ่ที่จะเกิดความเสียหายก็เกิดจากน้ำฝนที่มาจาก เป็นเม็ดทะลุลงมานะครับ หรือจากใบหยดลงมาใส่ถ้วยนะครับ ถ้าเราป้องกันโดยการไม่ให้น้ำฝนเหล่านั้นเนี่ย ลงในถ้วยโดยการมีหมวกนะครับ หรือใช้ฝาปิดเนี่ย ผลผลิตมันจะไม่เสียหาย นะครับ เว้นเสียแต่ว่าฝนลงหนักจริงๆแบบหนักมากๆเนี่ย ก็เสียหายอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าลงไม่หนักมากนะครับ แบบ ไม่หนักเป็นพายุ เราก็สามารถเก็บเกี่ยวได้อยู่นะครับ ต้นนี้นะครับเห็นไหม ต้นเปียกหมดเลยนะครับ แต่ว่าน้ำยางก็ยัง ได้อยู่นะครับเนี่ยยังหยุด น้ำยางก็ยังไหลอยู่ นะครับเนี่ย ปึ๊บ ไหนดูต้นนี้ครับต้นนี้ก็ เพิ่งจะเปลี่ยนจุดเจาะเหมือนกันครับเปลี่ยนใหม่เลยซิงๆเลยนะครับต้นนี้ เพิ่งจะเปลี่ยนจุดเจาะใหม่นะครับเข็มแรกเลยนะครับ ถ้วยโล่งๆเลยนะครับ เกือบเต็มครับต้นนี้ เพิ่งย้ายมานะครับ ย้ายจุดมา ย้ายมาจากตรงไหนวะ ย้ายมาจากตรงนี้ครับตรงนี้นะครับเนื่องจากว่ามันรั่วนะมันปริตรงนี้ มันมีอาการปริรั่วนะครับหนุ่มสวนยางเทสกับไซลิงแล้วรู้สึกว่ามันรั่ว มีอาการรั่วมาก็เปลี่ยนครับ ตอกใหม่นะครับให้ฮอร์โมนไว้24 ชั่วโมงก็เจาะ ผลผลิตก็ออกเลยนะครับ นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมวันนี้ก็ ให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะครับ การใช้ระบบเจาะของสวนยางนะครับ เก็บเกี่ยวผลผลิตโดยใช้ระบบเจาะระบบ let-flow นะครับ แล้วก็ร่วมกับการใช้หมวกนะครับ ผ้าคลุมนะครับเป็นแบบ2แบบมีแบบ ผ้ายางกับแบบ ที่ใช้เป็นแกลลอนน้ำมันนะครับก็ใช้งานได้ดีเผื่อเพื่อนๆคนไหน อยากจะทำตามบ้างนะครับก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับสามารถทำตามได้วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ